โรงเรียนแก้วเสด็จพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ประจำตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ เนื่องจากโรงเรียนก่อตั้งมานาน จึงทำให้โต๊ะ เก้าอี้ และบางส่วนของอาคารที่เป็นไม้ เช่น บานหน้าต่าง มีความชำรุดเป็นจำนวนมาก ซึ่งหากนำเศษไม้เหล่านี้ไปทิ้ง จะกลายเป็นเพียงขยะที่ไร้ค่า นักเรียนในชุมนุมช่างไม้ จึงมีแนวคิดนำเศษไม้ต่างๆ เหล่านี้ นำกลับมาใช้ใหม่ให้มีค่าและมีราคามากยิ่งขึ้น โดยนำมาประยุกต์เป็น โปงลางที่ระลึกนั่นเองค่ะ
โปงลางที่ระลึก ของนักเรียนชุมนุมงานไม้ โรงเรียนแก้วเสด็จพิทยาคมนั้น มีลักษณะเด่นคือ เป็นผลิตภัณฑ์แฮนด์เมด โดยฝีมือของนักเรียนในชุมนุมเอง มีลักษณะคล้ายโปงลางของจริง เพียงแต่ย่อขนาดลงประมาณ หนึ่งต่อห้า ส่วน อีกทั้งยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ประหยัดงบประมาณ ในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการทำ เพราะเป็นเศษไม้ที่มีอยู่ภายในโรงเรียนที่นำกลับมาประยุกต์ใช้ใหม่ นอกจากนั้นยังมีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นในการแกะสลักฐานของโปงลางให้มีลวดลายที่สวยงาม และเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์โปงลางที่ระลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ